ผู้หญิงที่มันจะดูน่ารัก ดูน่าสนใจเป็นยังไงอะ อิสระให้อิสระกับตัวเองสิคะ คุณจะต้องให้อิสระกับตัวเองในการที่จะไม่เป็นไรไม่รักฉัน เดี๋ยวฉันก็ไปรักใครใหม่ก็ได้ นี่ แพงขึ้นไปอีก อิสระสดใส มีความสุข เห็นปะ คุณจะต้องสร้างพลังของความสุขขึ้นมา ทันทีที่คุณบล็อก เศร้าใจ แอบส่อง นี่คือคุณกำลังส่งพลังของความทุกข์ออกไป แล้วคนที่ไหนอะ ก็ในเมื่อเขาเคยรู้จักคุณแล้วอะ เคยเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอะ เขาอ่านเกมคุณออกอะ เขาก็ไม่เชื่อถือคุณ เขาก็กลัวคุณอีก จะเข้ามาทำไม แล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนไปมีอีกคนนึงแล้วอะ ถูกไหมคะ อ่า คุณเลยต้องอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วสร้างพื้นที่ของคุณน่ะ ให้มันเป็นสนามของพลังดึงดูด ความรัก เก็ตป่ะ?